ทุกคนถ้าฟิลเลอร์เข้าเส้นเลือดจะมีอาการแบบไหนนะคะ อันนี้ก็ตอบคอมเมนต์นิดนึงเนาะ ก็คือเส้นเลือดเนี่ยมันมีสองเส้น เส้นแดงกับเส้นดำ ถ้าฟิลเลอร์เข้าเส้นเลือดแดงแล้วอุดอ่ะ ก็คือขึ้นอยู่กับว่ามันเลี้ยงอะไรอยู่ เส้นเลือดแดงเนี่ยจะมีอาการทันที อย่างเช่นไปอุดเส้นเลือดที่เอาไว้เลี้ยงตาเนี่ยมันได้ข่าว ถึงแม้จะไม่ใช่ฟิลเลอร์ก็คือ Juvelook Volume ของเกาหลีอะค่ะ แค่คนไข้เกาหลีนะ คนอเมริกาที่ไปทำที่เกาหลีอะ อันเนี้ยก็คือมันจะแบบทันทีเลยภาพมันจะดับ หรือว่ามันจะเกิดการแบบแป๊บชาเป็นแบบสุดรุนแรง อันนี้คือทันทีถ้าเข้าเส้นเลือดแดง ทีนี้ถ้าเข้าเส้นเลือดดำล่ะ เลือดดำเนี่ยมันก็จะเป็นรับของเสียกลับนะ ถ้าเข้าเส้นเลือดดำอยู่ๆหน้าเราอะที่มันเป็นสีชมพูอะตอนที่เรามีชีวิตอยู่อะเพราะว่าเส้นเลือดมันยังวิ่งอยู่ใช่ปะถ้า เส้นเลือดมันไม่วิ่ง มันก็จะขาวซีด เหมือนปลายนิ้วอะไรเงี้ย ถ้าเรากดมันนานๆไม่มีเลือดไปเลี้ยง มันก็จะขาวซีด อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้น ถ้าฟิลเลอร์มันไปอุดเส้นเลือดอันนั้น แล้วเวลาฟิลเลอร์อุดเส้นเลือดอ่ะ มันจะ ขาวซีดแบบเป็นร่างแห คือเหมือนหน้าเราอ่ะ มันมีแผนที่ของเส้นเลือดในการแบบเหมือนแบบแม่น้ำนี้เลี้ยงตรงไหนอยู่อ่ะ สมมุติว่าถ้าเราอ่ะอุดตันเส้นเลือดตรงบริเวณ ร่องแก้มฉีดไปแล้วมันอุด มันก็จะทำให้ขาดแบบเหมือนกับเป็นแม่น้ำบริเวณเนี้ย เป็นแบบเหมือนกับเป็นแขนงของแม่น้ำนะ มันจะไม่ใช่ขอบตรงๆเหมือนจิ๊กซอว์นะ แต่จะเป็นแขนงของเส้นเลือด หรือว่าบริเวณจมูกเนี่ย ที่มันเป็นส่วนปลายอ่ะ อันเนี้ยก็จะทำให้ตรงเนี้ยขาวช็อกไปหมดเลย อย่างหน้าผากก็เหมือนกัน หน้าผากก็จะมี territory ของแม่น้ำ หรือว่าขอบเขตของแม่น้ำ เป็นแบบ เหมือนฟ้าผ่าขึ้นไป อันนี้ก็จะเป็นอาการของการเข้าเส้นเลือดดำ ซึ่งอาการเข้าเส้นเลือดดำเนี่ยต้องบอกว่าบางทีต้องรอวันสองวันมีอาการก็มี ดังนั้นเนี่ยถ้าให้ safe สุดเนี่ยก็จะต้องรออาการไปก่อนสักวันสองวัน แต่ก็ไม่ใช่พูดเพื่อให้กลัวจัด เพราะว่ามันก็ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยจริงๆนะ แล้วถ้าแต่ยังไงต้องรู้ เพราะว่าถ้ามันมีอาการอะแล้วเรารู้ทันท่วงทีอะมันสามารถแก้ได้ทันทีเลย แต่ถ้าเราไม่ได้มีอาการแล้วไม่มีการ follow up แล้วเราก็ไม่รู้ด้วยว่าต้องสังเกตอาการอะไร แล้วเราปล่อยให้มันเลยช่วงเวลาทองในการสลายฟิลเลอร์ไปอะก็เรื่องใหญ่เหมือนกันนะ เพราะว่าเรื่องพวกนี้มันเป็นความเสี่ยงที่สวยไม่คุ้มเสี่ยงไม่ได้ ต้องรู้ให้ชัวร์ก่อน ถึงจะทำ แต่ถ้าผลสาเหตุอื่นๆของการกดอุดเส้นเลือด เช่นใช้ฟิลเลอร์มากเกินไป แล้วเลือดไปเป็นท่ออย่างเงี้ย แล้วฟิลเลอร์ข้างนอกมันใหญ่ มันมากดท่อจากข้างนอก อันนี้ก็อุดตันได้ แต่ก็จะเกิดล่าช้าไปอีก อันนี้ก็ไม่ได้เป็นเจอบ่อย ถ้าเราเติมฟิลเลอร์ปริมาณพอดีพอดีแต่แรก ไม่ได้เติมเยอะเกินไป มันก็จะไม่ค่อยอุดหรอก แล้วมันก็จะเกิดในคนที่ผิวหนังค่อนข้างตึง สมมติถ้าเราเกิน 30 ไปแล้วผิวเราค่อนข้างยืดอะเรามี space ค่อนข้างเยอะ มันก็จะอยู่ด้วยกันได้อย่างสบายๆนั่นแหละ ไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่วิธีการหลีกเลี่ยงอะมีมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเข็มเรื่องปริมาณฟิลเลอร์เรื่องชนิดของฟิลเลอร์แล้วก็เรื่องเทคนิคการฉีด ก็ศึกษาก่อนไม่ต้องรีบแล้วดูว่าอันไหนคุ้มอันไหนไม่คุ้มดูแล้วกลัวเกินไปก็ไม่ต้องทำแต่ถ้าดูแล้วเอ้ยดูมีเหตุผลทำแบบไหนได้ก็ลองไปพิจารณาดูว่าที่เราอยากทำอยากแก้มันคุ้มไหมเพื่อนเราโอเคไหมทำมาแล้วสวยไหมถ้าได้ข้อมูลยังไงพอแล้วก็ดีด้วยไปตัดสินใจได้แต่ถ้าไม่ได้ข้อมูลไม่พอก็สามารถเม้นมาได้เดี๋ยวปูตอบให้ละเอียดกว่านี้หรือว่าในมุมไหนที่ยังตอบไม่เข้าใจก็สามารถเม้นได้ทักบ้านเขียวมาได้เดี๋ยวตอบไปค่ะ